ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไง ไปเลยค่ะ ทางขึ้นไปดูน้ำตก อู้จริงๆแล้วเราน่าจะเดินฝั่งบันไดมันจะง่ายกว่านะคะ
เอ๊ะ
ฮะ
รถไฟมา
เดี๋ยวไม่ทันรถไฟเราต้องไป ไปซื้อตั๋วก่อน
โอ้เราก็เจอรถไฟนะครับ
รถไฟ
อะไรเอ่ยรถไฟครับ
อะไรเอ่ยรถไฟ อะไรเอ่ยรถไฟ
ติ๊กตอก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 
น้ำ
อาย เก่งมาก
ตลอนเที่ยว
ตะลุยกิน
สวัสดีค่ะทุกคนตอน
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
น้ำตกไทรโยคน้อย
ไม่น้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ เป็นน้ำตกแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากแต่บรรยากาศตอนนี้ที่เราอยู่ทางเข้าเนี่ยคืออากาศดีมากเลยเนาะ
อืมร่มรื่นมีต้นไม้เยอะ
คือ จากข้างนอกที่แดดร้อนๆเราเดินเข้ามาคือเย็นค่ะเย็นสบายมากเหมาะกับการพักผ่อนของครอบครัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างใน
ไปดูข้างใน
ว่าน้ำตกมันจะสวยขนาดไหน ไปค่ะ
อ้าว โอ้ใจเห ดูรากต้นไม้สิ โอ้โห
รากต้น รากต้นไม้ยาวมากเลยอ่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนเพราะ
ตรงข้างบนมีศาลอยู่อ่ะ
ใช่ข้างบนมีศาลด้วยนะคะถ้าเกิดใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะไหว้ท่าน
เฮ้ยดูต้นนู้นดูต้นนู้นโอ้โหต้นนู้นสวยมาก
อืมน่าจะเป็นต้นไม้หลายปีแล้ว
ต้นนู้นแบบสวยมาก
อืมสาธุค่ะ โอ้ น้ำใสจัง ระวังลื่นด้วยนะระวังหินหล่นลงมาด้วยนะ
ตกลงระวังอะไรก่อน
ระวังอะไรก็ได้ให้ระวังตัวเองไว้ให้ดี
อ๋อ อ่าเอ้ยทำไมตรงนั้นเขาลงไปนั่งในน้ำได้
อืม เขาไม่โดน
อ๋อเป็นโขดหิน
เขาไม่โดนน้ำไหลผ่านเหรอหรือว่าน้ำมันก็ไหลผ่านหมดยกเว้นตรงที่เขานั่งอ่ะ
อืม อืมนี่ใกล้ถึงจุด unseen แล้ว จุดที่เขาเช็คอิน
อ๋อมีจุด unseen ด้วยเหรอ ห้ามขีดเขียนบริเวณต้นไม้ โอ้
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 นี่ไง ถึงแล้ว
โห
นี่ถึงแล้ว
อากาศเย็นจังเลยตรงนี้ทำไมเย็นน่ะ
นี่
ถึงแล้วค่ะน้ำตกไทรโยคน้อยโยกแบบน้อยๆพอนะคะอย่าโยกเยอะเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์นี่จุดไฮไลท์จุดไฮไลท์เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูข้างบนค่ะว่าจะเป็นยังไงไปค่ะ เตรียมตัวก่อนฮะเตรียมตัวก่อนฮะดังเกงเลอะแน่นอน เอาจึ๊บ ระวังนะคะ รองเท้าเฮียหมีเปียกแน่นอน ไปค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลยค่ะ น้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ โห เย็นสบายมากๆเลย ตรงนี้รู้สึกถึงความร่มเย็นนะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเด็นใส่เรา มันไม่ร้อนเหมือนตรงข้างล่างเนาะ แล้วจะบอกว่า จะบอกว่าทางเดินขึ้นมาทุกคนมันไม่ลื่นนะแปลกมาก
ไม่คน
เออ ไม่ลื่นว่ะ อืม อู้
วู้สวยจังเล
อู้ สวยมาก
ย
น้ำตกอะไร ใครใคร
ใส่โยกน้อยใส่โยกใส่ไม่รู้ว่าใส่โยกใส่
โยกโยกโยก อย่าโยก อย่าโยกเยอะ
ใส่โยกใส่อ่ะโยกใส่โยกใส่ไม่รู้ว่าใส่โยกใส่
เขาบอกให้โยกน้อยๆโยก
ไป ลื่นลื่น
เปียกแน่เลยตรงเนี้ย
ไปไปไป
เร็ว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 
ไป
โอ๊ยเปียกเปียก
เฮ้ย
เปียกครับผม
ลองปลาตอดครับ เฮ้ยลื่นมาตรงเนี้ย
โอ้ยลื่นป่ะ
เหมือนจะลื่นมาตรงนู้นไปนู้น คุณโดดผมโดด คุณโดดผมโดด
มันไม่ลื่น
นี่ตรงนี้ใช่ คือไม่รู้ตรงนี้จะมองเห็นลุงบอกเพื่อนๆแต่ตรงนี้มองเห็นชัดมากเลย แต่ไม่รู้ได้กล้องจะเห็นหรือเปล่า
กล้องจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นไปถ่ายดู
ระวังลื่น
นี่ครับตรงนี้จะเป็นลุงกินน้ำ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะ สวยมาก
เดี๋ยวเราจะเดินลงกันแล้วนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน
เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นบันไดทางลงนะครับ ไอ้บันได อันนี้น่าจะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาแดนกันตรงนี้ด้วยแล้วลง
แต่ แดแต่แด
เดี๋ยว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 
แดแดแด
action
ที่นี่นะคะน้ำตกไทรโยคน้อยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคนเป็นน้ำตกที่แบบว่า
ยกยก ยกเยอะไม่ได้
เพราะว่าไทรโยกให้โยกน้อยๆค่ะทุกคนนี้ค่ะ
ก็ยกน้อยๆยกน้อย
รับรองว่าน้ำตกที่นี่นะคะ จะให้ความเย็นสบายกับทุกคนแล้วก็สวยมากๆเลยถ้าเกิดใครผ่านมาเที่ยวกาญจนบุรีนะคะ อย่าลืมตามจะเอ๋
ก็ยัง
มาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะคะ
เยอะๆเลย
แล้วอย่าลืมเอาภาพมาอวดพวกเราด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะอวดภาพเช่นกัน บ๊ายบา
บ๊ายบายยกยกอีกยกน้อยๆยกน้อยๆอย่ายกเยอะ
ย โยกไงนะ
ยกไม่ถ้าอยากยกเยอะต้องไปใช้ยกใหญ่
อ่าไปไปไปโยกไง
ไป ไปไปไป